ก็สวัสดีครับผมอยู่กับเราทีมงานดีดบ้านร้อยเอ็ดนะครับ วันนี้อยู่กับเราหน้างานที่อำเภอสุวรรณภูมินะครับ จังหวัดร้อยเอ็ดนะครับผม ก็เข้าหน้างานดีดย้ายซุ้มประตูนะครับซุ้มประตูเข้าวัดนะครับผม ก็ระยะทางประมาณ สามสิบเมตรนะครับ ตรงนี้นะครับผม ตรงกำแพงวัดนะครับ ก็วันนี้ก็เข้าถึงหน้างานเรียบร้อยนะครับผม เดี๋ยวรอ รถแมคโครนะครับ มาขุด รากฐานนะครับผม ฐาน footing นะครับ ตรงนี้นะครับผมแล้วก็จะเทปูน ทำตะแกรงเทปูนนะครับผม ก็อยู่ ที่อำเภอสุวรรณนะครับ จังหวัดร้อยเอ็ดนะครับผม ก็ถือว่าใหญ่พอสมควรนะครับ ใหญ่พอประมาณนะครับผม ก็ทีมงานกำลังขนของลงนะครับ ทีมงานก็กำลังขนของลงนะครับผม ก็ นี่นะครับผม สร้างเมื่อ ยี่สิบ เก้า นะครับ มิถุนายน สองห้าสองเจ็ด นะครับ ซื้อเลขนะครับผมพยีซื้อเลขนะครับ จะประมาณนี้นะครับผม ก็สูงประมาณ สี่เมตรนะครับ ความสูงนะครับ ความกว้างก็จะประมาณ สามเมตรนะครับ สามเมตรห้าสิบประมาณนี้นะครับ สูงจากพื้นดินถึง คานนะครับ ทีมงานก็กำลังขนของลงรถนะครับผม ก็สนใจสอบถามงานได้นะครับ ศูนย์ เก้า สาม ศูนย์ หก สาม หนึ่ง หนึ่ง หก เจ็ด นะครับ รับงานทั่วไทยนะครับผม จะเป็นบ้านไม้บ้านปูนเป็นโบสถ์เป็นศาลานะครับ ก็สามารถดีย้ายได้หมดนะครับผม ก็อัปเดตหน้างานนะครับ อัปเดตหน้างานนะครับ อัปเดตเข้าหน้างานนะครับ ก็จะประมาณนี้นะครับ ก่อนทำนะครับผม ก็รอติดตามชมนะครับ ลงมือนะครับ ก็สำหรับคลิปนี้ก็จะประมาณนี้นะผมคลิปสั้นๆนะครับ คลิปไม่มีอะไรมากครับผมคลิปนี้นะครับ